Isuzu All New D-Max นะ ตัว X Series เลยนะครับผม X Series อ่า X Series แท้โรงงานสีขาวมุกแจ่มๆนะเลี่ยมๆเลย คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆมือเดียวป้ายแดงนะครับพี่อ่าเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ดี ดี ไอ วี จี เอส Turbo ครับจัดทรงมาแบบว่าหล่อๆเฟี้ยวๆนะ เป็นอ่าโหลดลงมาให้มันเตี้ยลงนะ เป็นยีราฟแคระแล้วก็ใส่ล้อขอบ สิบแปด ยางนิโตะนะครับผม อ่าไฟหน้าเป็นตัว แอล อี ดี แล้วนะ Daylight อันนี้ผมยังไม่ได้ขัดสีให้นะครับเนี่ยฮะขนาดยังไม่ได้ขัดสีสียังแจ่มขนาดนี้เลย ถ้าไปขัดสีมาเนี่ยโอ้โหรับรองว่าเปล่งประกายแวววับนะครับผมเนี่ยฮะ X Series นะครับผม ข้างหลังเนี่ยครับใส่ปลายท่อไดมาด้วยนะ เห็นไหม เดี๋ยวผมถ่ายถ่ายให้ดูใกล้ๆอีกที นะครับมาพร้อมวิงหลังเท่ๆเลยนะครับ รถหน้าเดิมหลังเดิมนะน็อตไม่ขยับเลยนะครับผมคันนี้ โครงสร้างแบบว่าเดิมสุดๆนะครับพี่ อ่าคันนี้กุญแจเป็นแบบ smart key ด้วยนะ ครับ มีกุญแจอ่าหลักหนึ่งดอกแล้วก็มีกุญแจสำรองด้วยแต่ว่าผมไม่ได้หยิบมานะตัวนี้เป็นกุญแจตัวล็อกเบรกล็อกคลัตช์ โอเคมาดูด้านในกัน นี่ครับโอ้โหด้านในสวยๆนะครับคันนี้ นะพวกเกจ Defi ต่างๆใช้งานได้นะแต่ว่าไอตัวที่ไฟกระพริบอยู่คือเขาไม่ได้ต่อเซ็นเซอร์ไว้นะนะ ไอพวกวัดโวลต์วัดอะไรคือใช้งานได้ปกติ เขาติดมาเผื่อนะครับอ่าอันนี้ อ่า blower pressure ใช้งานได้ปกตินะครับพี่ อ่าเครื่องเสียงนะครับ preamp นะครับผม preamp นะฮะ นะฮะเปิดเนี่ยเปิดไฟได้นะครับ โอ้โหนี่แต่งมาประกวดหรือเปล่าเนี่ย ดูนะครับ จัดเต็มนะครับพี่ดูดิ บอกเลยว่าบึ้มๆนะครับคันนี้ ข้างหลังก็นั่งได้นะครับนั่งได้ อ่าคอนโซลสวยๆไม่มีแตกหักนะอ่าหน้าจอเครื่องเสียงเดิมๆมามากับรถ นะฮะ สวยๆนะครับ นะครับไมล์หนึ่งหกแปดนะไมล์แท้เลยนะครับผมคันนี้เครื่องฟิตด้วยนะ นะฮะเบาะนี่เขาหุ้มไว้เฉยๆนะ ภายในข้างในเนี่ยมันจะเป็นเบาะ X Series นะสีสีดำตัดแดงนะครับผมนี่ข้างในสวยๆ อ่ะเขาหุ้มไว้ก็ดีแล้วมันจะได้อ่าอยู่ใหม่ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยฮะหัวเกียร์ไม่มีถลอกเลยนะครับของแท้เลย <coughs> มาดูนี่กันบ้างนี่ครับโอ้โห book service แรงต่างคือแบบครบถ้วนนะครับพี่ นะครบถ้วนเลย ภาษีนู่นครับหมดปีหกเก้านะครับเนี่ย หมด มิถุนาหกเก้านู่นเลย ใช้ได้ยาวๆ